สวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี น้องไทย p.channel นะครับ วันนี้ผมนำเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย สิ่งที่เป็นประโยชน์มาเสนอให้ เอฟ ซี และทุกท่านได้ชมครับ วิธีการกำจัดคราบเชื้อราที่เกิดกับเสื้อผ้า ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแบบไหนนะครับ อันนี้เป็นผ้าขี้ริ้ว เวลาเราเช็ดหรือว่าเราถู ก็จะเกิดความมันหรือว่าความเปียกที่เกิดกับผ้าขี้ริ้วของเราแบบนี้ คราบที่เป็นแบบนี้เห็นไหมครับ เชื้อราก็จะเกิดกับผ้า ผ้าแบบนี้ถ้าเราไม่ซักก็จะสกปรกและเกิดเชื้อโรคง่าย เป็นทั้งตัวเลยครับ ถ้าเกิดกับเสื้อผ้าที่เราใส่ เราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไร ในวันนี้นะครับ ทางช่องวิไทยจะนำเสนอและนำประโยชน์มาให้ทุกท่านได้ชมครับ บางครั้งนะครับ ผมก็คิดว่ามันอาจจะซักไม่ออก แต่วันนี้เราจะมาซักด้วยวิธีนี้เลยครับ การกำจัดคราบเชื้อราด้วยน้ำยาที่เราจะผสมขึ้นนี้นะครับ เราใช้ได้กับเสื้อผ้าที่ไม่เป็นเสื้อผ้ายืดนะครับ หรือเสื้อผ้าที่เป็นเนื้อนุ่มๆนะครับ เราจะใช้กับเสื้อผ้าที่เป็นแบบนี้ครับ ผ้าแข็งๆผ้ายีนใช้ได้หมดเลยครับ เพราะว่าถ้าเป็นผ้ายืดนะครับ จะทำให้เสื้อยืดของเราเสียหายได้ เพราะว่าผมจะใช้ตัวนี้เลยครับ เป็นน้ำร้อนใส่ลงไปเลยครับ เห็นไหมครับ ฟันยังโกอยู่เลยครับ แล้วก็ร้อนมากเลยครับ ในการกำจัดคราบเชื้อราที่เสื้อผ้าทุกชนิดครับ เสร็จเรียบร้อยผมจะมาใช้ตัวนี้เลยครับ เป็นน้ำส้มสายชู เราจะใช้ประมาณหนึ่งแก้วหรือสองร้อยซีซีนะครับ แล้วก็ผงสำหรับกำจัดคราบฝังแน่นคราบติดแน่นนะครับ ทั้งหลายทุกยี่ห้อใช้ได้หมดเลยครับ ผมจะใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ เสร็จเรียบร้อย เรานำเสื้อผ้าที่เป็นเชื้อราขึ้นแบบนี้นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ แช่ให้ท่วมเลยนะครับ หรือว่านำเสื้อผ้าลงไปใส่ให้เปียกน้ำทั้งหมดเลยครับ เราจะปล่อยทิ้งไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันว่าคราบเชื้อราที่ติดที่เสื้อของเราจะออกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ หลังจากที่เราแช่เพื่อกำจัดเชื้อราที่เสื้อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเสื้อจะหายจากเชื้อราหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะทำการขยี้นิดหน่อยครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ เราดูรอยแรกๆเลยครับเชื้อรายังอยู่หรือเปล่าครับดูดิครับเชื้อราแทบไม่หลงเหลืออยู่แล้วครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผม วนให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าเชื้อราไม่หลงเหลืออยู่แล้ว เราจะต้องทำการขัดบ้างนะครับ เราจะขัดบนนี้ครับบนไม้เดี๋ยวดูนะครับ เชื้อราและคราบฝังแน่น จะออกไปแบบง่ายๆเลยครับ การกำจัดเชื้อราที่เสื้อ เวลาเชื้อราขึ้นเสื้อนะครับเราทำวิธีนี้ได้ครับ ถ้าใครมีเวลานะครับแช่ไว้สักคืนนึงนะครับเชื้อราจะออกหมดเลยครับ เดี๋ยวผมจะซักในน้ำเปล่าอีกรอบนึงครับ เราจะได้ดูกันจะๆเลยนะครับว่าเชื้อราจะออกไปหมดหรือหลงเหลืออยู่บ้างครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับวิธีการกำจัดเชื้อราที่เสื้อแบบง่ายๆเราใช้วิธีนี้เลยครับออกมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสื้อผ้าของเราก็จะกลับมาใช้งานได้อีกครั้งและคลิปนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ในการกำจัดเชื้อราที่เสื้อแบบง่ายๆนะครับทำวิธีนี้เลยครับดูเสื้อผ้าของเราดิครับกลับมาสะอาดอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ ดูดิครับเชื้อรา แทบจะไม่หลงเหลืออยู่ที่เสื้อผ้าของเราเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมคราบเชื้อราที่เสื้อไม่หลงเหลืออยู่อีกเลยครับจากวิธีนี้เลยครับดูดิครับ